สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤศจิกายน2566 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่5พฤศจิกายน2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอดิศักดิ์อลิสากุปนะครับพิกัด116ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันม่วงพิกัด120ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับไปลองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีพิกัด117ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหานเพชรเกียรติเพชรพิกัด118ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทนะครับดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่5พฤศจิกายน2566นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอดิศักดิ์อลิสากุปนะครับหรือว่าดาวทองอลิสากุปนะครับหรือว่าเอ็มยุเด่นนะครับพิกัด116ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรแซมซั่นนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุงนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงใน ปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันฟอร์มสดนะครับเป็นมวยเพศอาวุธหนักแรงต้นๆนี้ถือว่าอันตรายอีกคนนึงเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดด้วยนะครับ4ไฟหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึง3นะครับชนะในรูปแบบคะแนนอีก1ไฟนะครับฟอร์มสดมากๆครับ โดยที่3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะน็อกยกที่1นะครับพันพยัคฆ์โปมวยไทยหัวหินที่ราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับลูกรักโชคชัยพรมวยไทยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนฝนเหนือนะครับ FT Oil ที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึง2ไฟเลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอดิศักดิ์อดิสากรุ๊ปนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัย18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อลิสากรุ๊ปนะครับมีทีมงานของบางอย่างนะครับยงยุทธเอ็มยุเด่นนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีหน้าแรงนะครับคว้าคอปั้มตีรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับชกมานานนะครับก็ถือว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้คะแนนนิรันดร์น้อยนะครับบอยอันดามันที่จังหวัดกระบี่หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเหล็กก้าต้งตลิ่งชันนะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่4นะครับสุดหล่อพียูผ้าใบที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกรวมพลคนสมุยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินชนะเพียงแค่ไฟเดียวฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูมาก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เคยมาชกที่เวทีช่อง7สีแห่งนี้นะครับช่วงถ่ายทอดสดแล้ว1ไฟนะครับวันนั้นแพ้คะแนนเหล็กกาต้งตลิ่งชันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพชรแซมซั่นวันนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับในการที่มาชกช่อง7สีในช่วงถ่ายทอดสดนะครับฉะนั้นผมดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอดิศักดิ์จะดูมาก่อนนะครับแต่ว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าร้อนแรงมากเลยนะครับช่วงนี้ฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงเพชรแซมซั่น ชนะ4ไฟรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ไปถึง3ไฟเลยนะครับต้นๆถือว่าอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับผมมองว่าเข้าก่อนดูได้เปรียบนะครับลุ้นกินเต็มนะครับแล้วก็ราคานำหน้าน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ชื่อมวยอาจจะมาทีหลังนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่าฟอร์มสดกว่าอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นกินเต็มได้ด้วยครับคู่เปิดหัวนะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือฤทธิชัยปอพินพัฒน์นะครับหรือว่าสอสมานกาเมนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันม่วงนะครับหรือว่า สารฝันกีฬานาทวีนะครับพิกัด120 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีวัย 18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนนาราดูแลนะครับแล้วก็มีเสียสมานบุญยอนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายแดงฤทธิชัยนะครับ ฤทธิชัยนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงฤทธิชัยนะครับมีแพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับที่เวทีช่อง7นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่เวทีช่อง7สีนะครับล่าสุดนะครับเสมอกับดีเซลเล็กมรวมใจเพื่อนนะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับต้นๆเป็นรองนะครับอาวุธหลักเหลี่ยมมวยดูเป็นรองเยอะเลยนะครับแต่ว่าท้ายๆตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับโดยที่3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีนะครับวัย 18 ปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปบริลักษ์นะครับมีคุณวิวัฒน์ชัยสุขสมนะครับดูแลนะครับแล้วก็มีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงนะครับให้การสนับสนุนนะครับดีกีนะครับแชมป์มวยรอบ เป็นมวยแชมป์มวยไทยรากหญ้านะครับแชมป์มวยรอบมวยไทยรากหญ้าสู่สากลซีซั่น2ซีซั่นล่าสุดที่ผ่านมานะครับส่วนซีซั่นแรกนี่คว้าอันดับ3นะครับซีซั่นล่าสุดนี่คว้าแชมป์มาของรุ่น118 ปอนด์นะครับก็ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นมวยขวาครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับขวางค้ำแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครไม่ค่อยจะเสียเปรียบรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับไฟนี้ก็ยังดูได้เปรียบรูปร่างอยู่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ5ไฟหลังสุดนี้ชนะรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้ง5ไฟเลยนะครับแต่ว่าเป็นการชกในมวยรอบมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับที่เวทีภูธรนะครับแต่ฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ โดยที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะน็อกยกที่4นะครับเพชรพานุวัฒน์พอพักดียิมนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดินหน้าเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมวยรอบมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับในพิกัด118 ปอนด์นะครับก็สามารถเอาชนะน็อกยกที่2นะครับแหวนเพชรเกียรติทอฝันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดินหน้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับรอบชิงชนะเลิศก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องร้อนแรงนะครับสามารถเอาชนะน็อกยกที่3นะครับพลังเพชรชอแชมเปี้ยนนะครับที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์มวยไทยรากหญ้าสู่สากลซีซั่นที่2นะครับในพิกัด118 ปอนด์มาครองได้สำเร็จนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากๆเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยนะครับถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับฟอร์มสดกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฤทธิชัยปอพินพัฒน์จะดูดีกว่านะครับเพราะว่าฟอร์มอาจจะดูเป็นรองแต่ว่า3ฟอร์มหลังสุดนี้ชกที่เวทีเมืองกรุงทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มร้อนแรงมากๆแต่ว่าเป็นการชกในมวยรอบมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนะครับที่เวทีภูธรทั้งสิ้นแล้วก็ฟอร์มร้อนแรง5ฟอร์มหลังสุดชนะรวดทั้ง5ไฟนะครับจน ดีกรีคว้าแชมป์มวยไทยรากหญ้าสู่สากลในซีซั่นที่ 2 เลยนะครับคู่นี้ชื่อมวยในกระดูกชื่อมวยในเวทีเมืองกรุงนะครับกระดูกมวยเวทีเมืองกรุงทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่าแต่ฟอร์มสดร่างกายดูดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้สูงได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่นะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงนะครับฟอร์มสดอาวุธหนักแรงต้นๆอันตราย5ไฟหลังสุดชนะน็อกรวดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับดีกรีแชมป์มวยไทยรากหญ้าสู่สากลด้วยนะครับวันนี้ได้สูงได้ลอยด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าถึงแม้ว่าชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองแต่น่าจะอาศัยความใหญ่ความยาวนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนนะครับขวางค้ำแทงหมัดศอกรุนแรงนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านฤทธิชัยปอพินพัฒน์พร้อมกับสร้างฟอร์มร้อนแรงชนะต่อเนื่องอย่างสวยหรูได้สำเร็จนะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าเพชรสมนึกหรือว่ากอเกมท่าไคร้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับพิกัดก็คือ117ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกาะเต่านี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัย19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับมีคุณสมนึกต้นโศกนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับหมัดศอกคม3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเกาะเต่าก็มีแพ้น็อกยกที่3ไม้สังคำสอยิ่งเจริญฟาร์มที่เวทีช่อง7นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับในศึกวันลุมพินีล่าสุดนะครับแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะน็อกยกที่4เวนอมลักกี้บันเทิงนะครับที่เวทีช่อง7 4นะครับวันนั้นชนะพลิกไปด้วยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 22 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์นะครับมีทางด้านพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับหัวหน้าคณะดูแลนะครับแล้วก็มีเสียช้างนครศรีให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องตีนหน้าแรงเตะหนักต่อยแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีช่อง7 4นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแก่นเหล็กสอโชคมีชัยนะครับที่เวทีช่อง7นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์นะครับที่เวทีช่อง7 4นะครับวันนั้นก็มาเข้าเวรแทนทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะไป2นะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับก็ถ้าพูดถึงความบู๊ความบ้าความบิ่นนะครับเปิดเกมบู๊ชวนทะเลาะหัวจิตหัวใจเกินร้อยก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมมวยนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับหลักเหลี่ยมมวย IQ สมองมวยดูดีกว่านะครับต้นๆทางด้านฝ่ายแดงเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้อาจจะดูอันตรายนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกบู๊ดุดันนะครับต้นๆถือว่าอันตรายแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบนะครับอาวุธวงนอกดูเร็วกว่านะครับบทเบียดไปแล้วก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับวันนี้หลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับน่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้ก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับ มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับแบนตัมเวท118 ปอนด์นะครับเป็นที่ช่อง7สีที่ว่างนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับหรือว่าปอเพชรสิริส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหานเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าบอสวิดคาออดิโอนะครับหรือว่าศักสอศักกรินนะครับพิกัด118 ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัย 18 ปีนะครับเดิมทีก็จะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนน้ำทานคีรีนะครับที่จังหวัดกระบี่นะครับแต่พอมีรายการชกนะครับก็จะมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีเสรียมบุญธรรมเลืองยะวีนะครับดูแลแล้วก็มีกำลังเจรพวงนุ่นนะครับให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะคะแนนเพชรน้องเนยนกเขากม11นะครับที่จังหวัดกระบี่หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสุดหล่อสจโต้งปาจีนที่เวทีช่อง7นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับในศึกวันอิทธิพลมหากุศลนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหานี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 28 ปีนะครับที่นี้ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมอันหน้าเสือบรรยากาศถ้าชกที่ช่อง7สีก็ดูค่อนข้างจะไม่เสียเปรียบใครนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายของทีมงานคนจัดนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะคะแนนเพชรภาสอโสภิตนะครับที่เวทีช่อง7นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ชนะคะแนนฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์แบนตัมเวท118 ปอนด์เวทีช่อง7สีนะครับที่ฉลามดำเป็นแชมป์อยู่ด้วยนะครับวันนั้นเบียดเอาชนะคะแนนฉลามดำมาเคาะชนะเบียดชนะคะแนนฉลามดำแล้วก็คว้าแชมป์118 ปอนด์ของเวทีช่องจิตสีมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับวันนั้นก็ต้องถือว่าชนะแบบเบียดเบียดด้วยนะครับถือว่าหมดยกนี้หมด5ยกนี้ชูไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรรมการชูทางด้านหานไปนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไปสะดุดแพ้น็อกยกที่2นะครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเสียนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับก็3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1นะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนะครับที่แพ้คะแนนทางด้านขุนศึกเล็กนะครับก็ถือว่า มีกฎอยู่ว่าถ้าเกิดว่าแชมป์นะครับแพ้น็อกก็ สามารถถูกปลดแชมป์ได้เลยนะครับวันนั้นแพ้น็อกยก2ให้กับขุนศึกเล็กนะครับทำให้หานที่เคยเป็นแชมป์118 ปอนด์ไปที่ช่อง7สีอยู่นะครับจึง ถูกลิฟแชมป์คืนนะครับเท่ากับว่าแชมป์118 ปอนด์ไปที่ช่อง7สีก็เลยว่างลงนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของด้านหารนะครับที่ได้กลับมาชิงเข็มขัดเส้นเดิมที่ตัวเองเคย เป็นแชมป์อยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นแชมป์อยู่ในระยะเวลาสั้นๆไม่นานนะครับประมาณ2เดือนเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ถือว่าโชคดีได้กลับมาชิงเส้นเดิมอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูดีกว่านะครับเรื่องฟอร์มการชกนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีฟอร์มดูดีกว่านะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกมวย กระดูกมวยมาปะทะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับก็ถือว่ากระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับแล้วก็หน้าเสือบรรยากาศของทีมงานคนจัดก็ชกที่ช่อง7สีก็ถือว่าไม่เป็น2รองใครนะครับแต่ว่าความเชื่อถือในตัวนักมวยนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่ค่อยดีนะครับไฟล่าสุดแพ้น็อกขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนในยกที่2ครับหลังเกมก็มีกระแสดราม่าตามมานิดๆนะครับเนื่องจากว่าเซียนมวยบางท่านนะครับมองว่า ขุนศึกเล็กตีศอกทางด้านหานนะครับหานพ่ายน็อกไปในยกที่2นะครับเซียนมวยบางท่านมองว่าไม่โดนด้วยนะครับไม่โดนศอกของทางด้านขุนศึกเล็กนะครับแต่ว่าหานลงง่ายไปนะครับแต่ว่า ล่าสุดนะครับทางด้านหานก็ออกมายืนยันว่าโดนจริงๆนะครับส่วนทางด้านขุนศึกเล็กก็ออกมายืนยันว่าผมเป็นคนฟันเองฟันศอกเองก็ถือว่าโดนด้วยนะครับก็ถือว่าหลังเกมก็มีกระแสดราม่าตามมาเล็กๆนะครับบางท่านเซียนมวยบางท่านนะครับก็มองว่าทางด้านหาน เพชรเกตเพชรนะครับไฟล่าสุดที่แพ้น็อกขุนศึกเล็กลงง่ายไปนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นความเชื่อถือในตัวนักมวยก็ผมดูว่าทางด้านหานดูไม่ค่อยดีนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงวุฒิกรที่ช่วงหลังๆนะครับฟอร์มสดขึ้นมาแล้วก็ฟอร์มดีฟอร์มสวยหรูความเชื่อถือในตัวนักมวยก็ดูดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือของทีมงานคนจัดเท่านั้นเองนะครับวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับวุฒิกรดูได้ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเรียนอีกอย่างนะครับช่วงหลังๆครับมวยไทย7สีนะครับมวยสายคนจัดก็ไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะครับช่วงหลังๆนะครับมีเซียนมวยขาเล็กๆนะครับช่วยกันดันราคาสู้กับมวยสายคนจัดแล้วก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาแซงเอาชนะมวยคนจัดไปได้หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะไฟล่าสุดนะครับที่เป็นทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้งนะครับมวยสายคนจัดสายคนจัดดันราคาสุดท้ายก็ ทีมงานของ เซียนมวยขาลีบนะครับดันราคาสู้ก็พลิกชนะกลับมา แล้วให้เห็นหลายไฟที่ผ่านมานะครับไฟล่าสุดก็มีให้เห็นแล้วนะครับฉะนั้นที่เวทีช่อง7สีช่วงหลังๆครับมวยสายทีมงานคนจัดก็ไม่ได้เปรียบมวยทีมเยือนสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนะครับหน้าเสือบรรยากาศไม่ใช่มวยคนจัดก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มสดกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญได้สูงได้ใหญ่ได้ลอยด้วยนะครับความมั่นใจดูดีกว่าหานฝ่ายล่าสุดก็ชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับความเชื่อถือในตัวนักมวยในตัวหานเองดูไม่ค่อยดีนะครับความเชื่อถือของเซียนมวยดูไม่ค่อยกล้าลงทุนสักเท่าไหร่นะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีนะครับวันนี้น่าจะอาศัยความใหญ่บวกกับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างหานสอเพชรเกียรติเพชรนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดแบนตัมเวท118 ปอนด์ไปที่ช่อง7 4นะครับมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับฟอร์มสดกว่านะครับ4ไฟหลังสุดชนะรวดชนะน็อก3ไฟแล้วก็คะแนน1ไฟนะครับดูว่าฟอร์มสดกว่าความมั่นใจดูดีกว่านะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรแซมซั่นจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ คู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงนะครับชื่อมวยกระดูกในเวทีเมืองกรุงอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าดีกรีแชมป์มวยไทยระยะสู่สากลซีซั่น2ซีซั่นล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลย5ไฟหลังสุดชนะน็อกรวดเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงคู่ที่3นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับต้นๆไม่หลับหล่นนะครับดูว่าปลายหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่าครับและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีฟอร์มสดกว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยแล้วก็ความเชื่อถือในตัวนักมวยก็ดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าหน้าเสือมวยคนจัดอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าฟอร์มสดร่างกายดูดีได้ใหญ่กว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะหานเพชรเกตเพชรนะครับคว้าเข็มขัด118 ปอนด์ไปที่ช่อง7สีมาของได้สำเร็จนะครับคู่ที่4มองไปที่ฝ่ายแดงวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนสำหรับวันนี้สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ